แม่มีรถไฟมาพอดีเลยนะครับ เจ็ดสองสองนะครับ เพิ่งลงรถ มาพอดีเลยนะครับ กะจะมาถ่าย รถเร็วให้หนึ่งหกเจ็ดนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวผมจะพามาชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับ ก็ตั้งใจจะมาถ่ายหนึ่งหกเจ็ดนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้ขบวน รถสินค้านะครับที่เจ็ดสองสองมาอีกหนึ่งขบวนนะครับก็ถือว่าเป็นโบนัสไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ขบวนหนึ่งหกเจ็ดก็จะมานะครับ ก็มี สายฝนโปรยปลายนะครับ ก็หวังว่า ฝนคงไม่ตกหนักนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับบ้านไม่ได้อีกนะครับ ขบวนรถใกล้จะมาแล้วนะครับไปรอติดตามรับชมกันครับ ผู้โดยสารรอขึ้น สามสี่ คนนะครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับไม่ใช่วันหยุดนะครับ ก็มีการเดินทางกันน้อยนะครับ จี อี เอ นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ด นำส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีกันตังครับ
โล่งๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ มีสินค้าแค่ชิ้นเดียวนะครับ ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับตอนนี้
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรี สถานีชะอำสถานีหัวหินเป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับ
นอนได้เลยนะครับคืนนี้ โล่งๆเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ได้กันสองขบวนนะครับ มีโอกาสได้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ